ครับอยู่ผมบิดสันแน็คสม วันนี้จะพาสมมาเก็บขวด EP 222นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณคลองอีสานเขียวบ้านขอนแก่นแล้วก็บ้านหนองผำนะครับตอนนี้จะพาสมมาเก็บขวดกัน นะครับตอนนี้ผมก็ได้ขวดประมาณ ยังไม่เต็มเลยเราสมได้นิดเดียวเอง นะครับระหว่างทางผมเก็บมา เอาสมมาดูนะครับ มีน้ำแล้วแต่ในคลองนะ ขอระบายน้ำมาจากคลองตรงนู้นนะ นะครับ มันเริ่มมีน้ำแล้วเราเริ่มมีน้ำแล้ว นี่ หลังจากที่ฝนตก มาแรงนะครับผม ก็เลยทำให้มันมีน้ำนะครับผม น้ำจากคลองตรงนู้นนะผม นาก็ได้รับความเสียหายแต่ละนานะ บางทีข้าวก็ตายด้วยนะผม ในทุ่งไร่ทุ่งนานะ นี่ เรามากินน้ำเย็นๆกันนะครับน้ำสามะนาวผม ไป ก็ไม่ได้ถ่ายบริเวณคลองหลายวันนะครับผม วันนี้พาสมาถ่ายกัน ผมเริ่มมาเจอผัก ผลของผักอีทบผม เราเห็นว่าถามว่าผลของผักอีทบเนี่ยกินได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะกินได้นะผม ต้องรอให้มันสุกก่อน นะครับผลของผักอีทบนะผมไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้นะ แต่ผมเจอมาหลายหลายคลิปแล้วนะ ในคลองอีสานเขียวก็เริ่มมีน้ำ หลังจากที่ฝนตกมาแรงเมื่อ ไม่กี่สัปดาห์นะครับผม ก็ทำให้ประชากรเราก็เดือดร้อนนะครับ ปลูกข้าวบางทีมันก็ตายนะครับน้ำท่วมข้าวก็มีนะครับ น้ำท่วมนาก็มี นะครับ บางนามันก็เป็นทะเลเลย นะครับผมเป็นทะเลเลยนะ วันนี้จะพามาเก็บขวดกัน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน นะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นช่วง ข้าวกำลังถอก ไม่ใช่เด็กข้าวกำลังเกิดเลยไม่ใช่ถอกนะสมถอกก็ประมาณเดือน7เดือน8นะครับ ใช่ปะเดือน7เดือน8นะครับ เดือน7เดือน8ข้าวมันก็เริ่มจะถอกแล้ว ประมาณเดือน9เลยนะครับ ดูระยะทางในการที่ผมจะเดินไป นะครับ บรรยากาศวันนี้แดดไม่ค่อยร้อน นะครับ แดดไม่ค่อยร้อนนะครับ อู้ตรงนี้มะเม่าหายากมากสมมะเม่านะ มันเป็นผลเปรี้ยวๆสม หรือว่ามะเม่าป่านะครับ หรือส้มกุ้งนะครับบางคนเขาก็เรียกนะ มันเป็นพืชที่มันเริ่มหายากแล้วนะ เดินไปไม่กี่วินาทีเริ่มเหนื่อย นี่อันนี้ก็คือสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ นี่สมุนไพรชนิดหนึ่งนะ มันเป็น กลิ่นคล้ายๆใบกะเพรานะครับกลิ่นคล้ายๆใบกะเพราเลย แต่ว่านี่กลิ่นมันจะ แตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ มันเป็นสมุนไพรนะครับผมไม่รู้ว่ามันคือ ต้นอะไรนะครับ ผมไม่มีข้อมูล ถ้ามีข้อมูลจะมาบอกอยู่ บางทีผักแต่ละผักผมก็พูดผิดก็มี ครับ ที่ผมพูดผิดเพราะว่าผมไม่รู้จากชื่อมัน ผมก็เลยพูดไปมั่วครับผม แล้วเดินไปเจออะไรก็หัดศึกษาดูเอา นะครับ เพราะว่าฝนจะตกถึงวันที่4นะ ใช่ปะ บางทีก็ว่าวันที่3นะ ผู้ชมดูน้ำตรงนี้นะ นี่ น้ำมันเริ่มแบบขึ้นแล้วนะ ตอนนี้ฝนตกแรงมานะน้ำมันขึ้นสูงเลยผู้ชม น้ำมันขึ้นสูงเลย ผมรู้ได้ไงรู้ไหม ก็ฝนตกแรงวันนั้นผู้ชมน้ำมันขึ้นสูงเลย นี่ตรงนี้น้ำก็ท่วมแบบ สระเลย มันเต็มสระเลยผู้ชมน้ำนะ สระตรงนี้นะมันก็ไหลเข้านานะ ไหลไปนานะครับไหลลงนา คลองตรงนี้ตกก่อนก็มี คนขี่รถตกคลองตรงนี้นะ อันตรายมากสมดูลักษณะมันนะ เคยมีคนขี่รถซาเล้งลงคลองตรงนี้นะ แต่ไม่เป็นอะไรนะครับไม่เป็นอะไรมากเลย นะครับก็ระมัดระวังนะครับ สำหรับคนที่ขี่ซาเล้งไม่เป็นที่ขับรถไม่เป็น ผู้ชมดูตรงนี้ดูนาตรงนี้นะ อู้มันเขียวแบบข้าวแบบเขียวเลยสมดู น่าจะดำนาเอา นะครับถ้าเป็นแบบนี้น่าจะดำนาเอา ดูมันจะแก้วหนึ่งใบ แล้วก็ขวดด้วยสม แก้วพลาสติกนะสม แต่นี้มันดูขวดแบบมันดูแบบ เก่าเก่ามากสมผมไม่รู้ว่าขวดอะไรนะ ผมขออนุญาตไม่เอาแล้วกันนะครับดู มันไม่มีตาสลากเลย นะครับพวกสลากมันน่าจะหลุดออกไปแล้วนะครับ ผมลงมาเจอเห็ดชนิดหนึ่งนะครับนี่ เป็นเห็ดตัวนี้นะ ผู้ชมรู้จักกันหรือเปล่า นะครับเป็นเห็ด ชนิดหนึ่ง นี่ เห็ดนี้ก็คือเห็ดพิษชนิดหนึ่ง ครับนี่เห็ดพิษชนิดหนึ่ง เราไปจับมันจะมีอย่างนี้นะ เวลามันแห้งเราก็จะเยอะเราก็จะชอบโยน เขาเรียกว่าเห็ดขี้ควายนะครับ เห็ดขี้วัวหรือว่าเห็ดขี้ควายก็ได้นะครับ บางคนก็ว่าเห็ดขี้ควายนะ เวลาเราโยนมันจะกระจายเลย นะครับควันพิษมันก็จะกระจายเลย ผมพูดผิดหรือเปล่า โอ้สมปวดแขนมากนะครับ EP นี้ผมจะไหวไหมบ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ อีกแค่ประมาณ2 ปีนะ น่าจะประมาณปี 70 นะครับผมหยุดเก็บขวดนะ เก็บขวดปีสุดท้ายก็ประมาณปี 70 นะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ผมจะไปถ่ายกันนะฝั่งนี้สม ฝั่งนี้ผมจะไปถ่ายอยู่ ไม่ได้ไปนานแล้วสม ไม่ได้ไปเป็นเดือนแล้วสมเดี๋ยวพอเป็นปีนะเป็นเดือนแล้ว นะครับที่ผมไม่ได้เดินไปนะ ต้นไผ่ตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่ได้หายไปไหน นะครับบรรยากาศช่วงนี้มันก็ปรับเปลี่ยน นะครับปรับเปลี่ยนบ้างก็มี สี มันขาดนะครับมันก็ขายได้นะ ผมจะไม่เขียนตรงโดยเด็ดขาดนะถ้าเราเขียนตรงมันก็จะเสียเวลานิดนึง นะครับ บริเวณของอีสานเขียวก็ไม่ค่อยที่จะมีขวดนิดหนึ่ง นะครับถามว่าทำไมมันไม่มีนะครับ มันเป็นสถานที่ที่ เป็นป่าเนาะเป็นสถานที่ที่มีต้นไม้เต็ม นะครับมันก็จะไม่มีคนมากินนะ อุสมดูน้ำตรงนี้สมโอ้โห ผมเห็นแบบน่ากลัวมากสม อยากกระโดดน้ำมากสมดู อู้น้ำไม่โคตรขุ่นเลย เป็นสีซาไทยเลยนะ นี่น้ำตรงนี้แบบโอ้โห อยากกระโดดน้ำเลย ตอนนี้แบบโคตรร้อนเลย นะครับเริ่ม เหนื่อยมากสม EP นี้ไม่ว่า จะรอดหรือไม่รอดอู้ผมสมผมจะมาเจอมันนะ ผมเดินมาเจอมันป่านะ มันนะ สมผมเดินมาเจอมันนะ น่าจะไม่ใช่มันป่านะมันบ้านเรานะ นี่ หาเจอได้ทั่วไปนะมันอย่างนี้นะ เห็นไหมสมนี่ นะครับ รากมันน่าจะลงดินตรงนั้นนะ ถ้าผมเอาเสียมมาผมขุดแล้วสมผมขุดไปกินแล้วนะ ผมขุดไปต้มกินแล้วนะ โอ้สมดูน้ำเห็นก็น่ากลัวแล้วสม ตรงนี้ก็ระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากสม แล้วก็มีโรคไข้นาสมไข้นานะ สมเคยรู้จักมันเป็นโรคสายพันธุ์ใหม่แล้วสม ไข้นานะครับไข้ดินก็มี เวลาชาวนาไปดำนามันก็จะเป็นโรคไข้นาเนาะ <laughs> ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ แล้วก็โรคโควิดช่วงนี้ก็กำลังระบาดเลยนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยผู้ชม ผู้ชมเถาวันอะไรวะ เฮ้ยต้นอะไรวะ มันเป็นเถาๆเลยผู้ชมดู ผมไม่เคยเจอเลยวะ เหมือนมีคนมา อุ้ยสมผมเจอหนอนนะ หนอนบุ้งสมนี่ เห็นปะ นี่สม มันเป็นเหมือนตัวหนอนเลย นะครับสมไม่รู้ว่า มันคือหนอนบุ้งหรือหนอนอะไรไม่รู้นะ ผมไม่เคยเจอมาก่อนเลย ระมัดระวังสำหรับในช่วงนี้ก็โควิดก็กำลังระบาดเลย ไม่ว่าจะเป็นโควิดน้ำท่วม แล้วก็อะไรต่ออะไรสมเต็มไม่หมดเลย แผ่นดินไหวก็มี นะครับ สมเหนื่อยมากนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนเขาจะเอาขยะมาทิ้งนะสมตรงนี้นะ ก่อนนะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ผมมีเวลาก่อนนะครับผมจะ เดินไปเรื่อยๆเลย นะครับ ผมก็มาเจอ ขวดแก้วหนึ่งใบนะครับนี่ ตรงนี้สม เนี่ยขวดแก้วหนึ่งใบ นะครับ ก็พอได้อยู่ นะครับผม ได้อยู่ ดูบรรยากาศเดี๋ยวสวยงามมากเลย นะครับบรรยากาศบ้านๆเลย ผมลงมาเจอขวดด้วยสม เก็บเอาเลย นะครับ นี่เป็นนาคุณครูผมนะ แต่ท่านก็เกษียณนานแล้วนะครับ นะครับผมจะมาเจอขวด อันนี้เป็นขวดพลาสติกใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นนาของครูเก่าผมนะ ท่านก็เกษียณนานแล้วแหละ ขวดเกษียณนาน ขวดเอ็ม ขวดสปอนเซอร์นะครับ อยากกินสปอนเซอร์เยอะอย่ามันจะเซอร์สม อู้ตรงนี้ยุงเยอะมากสมระมัดระวังกันด้วยสม ในช่วงนี้โรค แอตแท็กสมรู้จักแอตแท็กไหม แอตแท็กเกิดจาก การที่เรากินเนื้อดิบ นะครับโรคแอตแท็กนะ เกิดจากการที่เรากินเนื้อหมูดิบนะสมเนื้อวัวดิบด้วยนะสม ก็จะทำให้เราเป็นเอ็กแท็กได้สม ถ้าเรากินของดิบเข้าไปนะ สมเหนื่อยมากเลย ผมต้องไปเจอ โอ้สมไม่ใช่ขวดนะ นี่สม ตรงนี้มีพืชหลายชนิดมากสม อันนี้เป็น บอระเพ็ดนะ มีต้นของบอระเพ็ดด้วยสม อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้นะ แต่มันเป็นเถาแบบนี้ผมว่าผมเคยเจอสมส่วนมากก็จะ เกิดอยู่ตามป่า อันนี้ก็จะเป็น ต้นเถาชนิดหนึ่งนะครับที่มันมียางสม ยางของมันจะเป็นขาวๆนี่นะ เป็นสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ว้าวสมผมนึกมาเจอมันนะสม ผมนึกมาเจอมันบ้านเราเหมือนบ้านเราเลย เนี่ย นะครับเป็นมันเลย มันกินได้สมมันสามารถกินได้นะครับสม EP นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับสมเพื่อจะไม่พลาดที่ใหม่ๆผมขออนุญาตถอดหมวกก่อน ตอนนี้ไม่มีแดดแล้วนะครับแดดน่าจะ หมดไปแล้วสม ตรงนี้แมงเยอะมากสม เดี๋ยวแมงมันจะเข้าหูเข้าตาผมนะ ผมขอหลีกก่อนนะครับ ขอหลีกจากตรงนั้นก่อน ผมต้องมาเจอไฟแช็กสม ผมต้องมาเจอไฟแช็กนะ ไม่รู้ไฟแช็กตัวนี้มันสามารถที่ใช้งานได้ไหม มันเหมือนใช้งานไม่ได้เลย อุ้ยมันเหมือนแบบว่า มันใช้งานไม่ได้เลย ดู ด้านในมีแก๊สเหมือนจะมีแก๊สด้วยสม ผมจะเก็บไปด้วยนะสม ผมจะเก็บไปด้วยนะ ว้าวสม ไฟแช็กเราก็สามารถที่จะ ฝนมีดได้สมตรงนี้นะ ก็จะนำไปฝน ใบมีดนะ ให้มันคมนะ คุณผู้ชมดูน้ำนะสมในนานะ น้ำมันท่วมข้าวนะสม โอเค ผมจะไม่เดินไปตรงนั้นโดยเด็ดขาดนะสม เพราะว่าเวลาตอนนี้ก็ เวลาประมาณ ใกล้จะ5 โมงแล้วนะสม ตอนนี้4 โมงกว่าๆนะ ใกล้จะมืดแล้วนะสมใกล้จะค่ำแล้ว นะสม เหนื่อยมากนะสมแต่ละพีนะ ผมแม่โคตรเหนื่อยเลย ถ้ามีตากล้องก็จะดีกว่านี้อีกนะครับ EP นี้ไม่รู้ว่าผมได้พูดอะไรไปบ้างไม่รู้นะ ตรงนี้ก็จะมีพืชหลายชนิดมากสมที่ผม ได้เห็นได้เจอมานะ ก็มันก็ยังมีพืชหลายชนิดมากนะครับ อย่างต้นนี้ก็เป็นต้นของ เป็นต้นของอะไรไม่รู้นะ ว้าว ผมอยากเห็นผักหวานป่ามากเลย อยากกินผักหวานป่าครับ สมประมาณนี้แหละ โอเคนะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาส้มไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ได้พาสมาเก็บขวด EP 222นะครับก็ บริเวณคลองอีสานเขียวบ้านหนองแก่นบ้านหนองผำนะครับ รู้ไหมทำไมเป็น มันถึงชื่อว่า คลองอีสานเขียวบ้านหนองแก่นกับบ้านหนองผำนะก็มันอยู่ติดกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของบ้านหนองแก่นแล้วก็บ้านหนองผำด้วยสมแล้วก็บ้านหนองฮะด้วย ตรงนู้นก็จะมีเป็นของบ้านหนองฮะแล้วก็บ้านขอครับผม ของห้วยว่าตรงนั้นนะ ตรงนู้นมันจะเป็นของหนองหงส์สมของหนองหงส์นะเป็นของบ้านขอแล้วบ้านขอนแก่นน้อยนะครับ คลองหนองหงส์นะครับ ผมพูดชัดไหมคลองหนองหงส์สม หนองหงส์ หงส์หงส์สมหงส์นะหงส์ หงส์สมรู้จักหงส์ไหม คลองหนองหงส์นะสม จะเป็นคลองห้วยว่าด้วยนะครับ โอเคสมบายบายสมไม่มีอะไรมากสมดูบรรยากาศด้านบนท้องฟ้าเนาะ ผมว่าต้องมาแน่มื้อแหละตอน เย็นนะสมต้องมาแน่สม ค่ำคืนนี้ต้องมาแน่สม บายบายสม